สวัสดีครับ FC มื้อนี้ช่องเกษตรเพียงพอสสเจ็ก กาสีพา FC มาเบิ่ง พืชหมุนเวียน ในร่องยางพารา ตอนยังน้อยนะครับเนาะคือว่าต้นยางพาราเฮาได้อายุปีหนึ่ง2 ปี3 ปีนี่ เฮายังสามารถปลูกพืชหมุนเวียน ในร่องยางนี่ครับ เพื่อเป็นการ เก็บผลผลิตก่อนการกรีดยางนะครับเนาะเป็นพืชหมุนเวียน ดีกว่าปล่อย พื้นที่ให้เปล่าประโยชน์นะครับเนาะ เฮาก็จะปลูกพืชหมุนเวียนอย่างเช่น ถั่วดิน ถั่วฝักยาว ฝักทองนี่ครับ หลายๆอย่างครับ พวกข้าวโพดหมักแตงเนี่ยได้เบิดเลยครับ ก่อนที่ต้นยางเฮาสิใหญ่มันก็ช่องว่างอากาศก็ยังหลายนะครับเนาะ ช่องว่าง เฮาก็สามารถปลูกพืชได้เพราะว่าต้นยางเฮายังบ่ใหญ่ ก็เป็นการ หาเงิน ซะก่อนนะครับเนาะ เก็บเงินเก็บคำ ตามพื้นดินไปซะก่อนช่วงนี้ครับ ก่อนที่ยางเฮาสิใหญ่ ก็พามาเบิ่งมื้อนี้ก็เป็นการปลูกข้าวโพดนะครับเนาะ มื้อนี้ก็วันที่30พฤษภาคมครับ ข้าวโพดก็สิได้เก็บ ผลผลิตแล้วครับเริ่มแก่ บ่แม่นเริ่มแก่แล้วครับก็เป็นหมากแล้วนะครับเนาะก็อีก จักหน่อยนี่แหละครับ จักหน่อยก็สิได้ขายครับ พอได้ เงินได้คำมาเป็นค่าปุ๋ยบำรุงยางเฮาอีกเนาะครับเนาะ ยางก็ได้2 ปีเต็มแล้วครับ2 ปีเต็มเดือนพฤษภา ก็ต้นก็ ใหญ่แล้ว โอ้เป็นไงพุ่น มีแมงมาผสมเกสรนะครับเนาะ มีทั้งผึ้งมีทั้งขี้สูตร มาผสมเกสรมันครับ ก็กำลังซอยผสมเกสรให้หมักสลีเฮานะครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มา อัปเดต พืชในร่องยางเพื่อเป็นแนวทาง ให้เกษตรกรที่ กำลังปลูกยางหรือว่า โค่นยางปลูกใหม่เนาะครับเนาะ เพื่อให้เป็นแนวทาง หาเงินหาคำใส่เล็กๆน้อยๆไปครับดีกว่าปล่อย พื้นที่ ให้มันว่างเปล่าไปซื่อเนาะครับเนาะ หรือว่าใครสนใจมักสลีกะ อีกจักหน่อยครับ อีกบ่เฮิงกะสิได้เก็บแล้วครับผมเบิ่งแล้ว ตอนนี้ก็ยังอ่อนอยู่กำลังอ่อนอีกบ่เฮิงครับ สิได้แล้ว สำหรับยางเขาก็ ควรจะใส่ปุ๋ย2 ปี2เทื่อต่อปีนะครับเนาะ นี่ผมก็ได้ ทิ้งไปแล้วทิ้งขุดหลุมใส่ไปแล้ว ยอดก็กำลังขึ้นกำลังงามครับ ส่วนการทำการเกษตรนี่ในร่องยางก็สิทำได้อยู่ประมาณ3 ปีครับ ปีหน้าก็ สิได้อยู่แต่ได้บ่เต็มที่นะครับปีที่3เฮาสิได้บ่เต็มที่ก็ อาจสิขยับเข้ามาปลูกกลางๆร่องครับ เพราะว่ากิ่ง ยาง เพื่อฮอดปีหน้าปีที่3นี่มันสิออกมาหลายครับเนาะ ก็เริ่มคุ้มแล้ว ช่องว่างอาจจะเหลือแต่ทางกลางเฮาก็ ถ้าทำการเกษตร ก็ปลูกแค่กลางๆครับเนาะ จากตอนนี้ปลูกอยู่6ร่องเนาะครับเนาะ เพื่อปีหน้าอาจจะเป็นแค่3ร่องครับคือมัสลีนี่มีประมาณ6ร่องครับ6แถว เป็น6แถวปีหน้าอาจจะเหลือ3แถวแบบนี้ครับ คอยลดหลั่นลงไปเรื่อยๆ ปีที่4ปีที่5จบเลยครับ ปลูกหยังบ่ได้แล้วคุ้ม หญ้าก็แทบจะบ่เกิด เอาละครับสำหรับ คลิป ปลูกพืชในร่องยางก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ